อ่าแกนี่เราต้องไปที่อื่นแล้วว่าที่นี่ไม่มีผักชีขายอ่ะเออ
งิงงิงงิง อ่ะเจนนี่บีบเท้าให้หน่อยทีแล้วนวดขาให้ฉันอย่างนี้เลย
อืม นี่เจ้าหมีไปใช้แกรนนี่ได้ไงเนี่ยฮะนิสัยไม่ดีเลย
แล้ว ก็แกนี่เป็นคุณยายใจดีไม่ใช่หรือไงฮะนี่แกก็ทำตัวให้มันเป็นประโยชน์หน่อยดิแกนี่แล้วบีบขาให้ฉันหน่อย
แกนนี่เขาเป็นผีฮะ
ให้มันรู้บ้างว่าใครอาวุโสกว่าฉันอะครองโลกมาแล้วบอกไว้ก่อนเลย
นี่เจ้าหมี
เยอะ
อยากจะลงจากตะกร้านี้มาฮะฮะ
ฉันไม่ลงหรอกบอกไว้ก่อนเลยฉันพูดตรงๆว่าฉันจะไม่ลงและฉัน
โอ้โอ้
โอ๊ยตายแล้วนี่
อ๋อแก
มันตัวอะไรอ่ะ
แกจะไม่ลงใช่ไหม งั้นแกอยู่นี่แล้วกันนะ
ใช่ อะโอ๊ยอะไม่อะช่วยด้วยไม่แล้วแกให้ฉันอยู่กับตัวน่ากลัวเดี๋ยวนะ
ข้างหน้า ด้านหน้านั่นมัน
ไม่
Huggy นี่นาทำไมฮักกี้
ไม่เดี๋ยวมันจะเขมือบฉันไม่ปล่อยฉัน
Huggy มันมีแบบรถไฟด้วยอะเจ้าหมีเออ
ปล่อย ไม่ ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้แกปล่อยปล่อยฉันลงไปเดี๋ยวนี้ปล่อยปล่อยฉันลงไป
เออเดี๋ยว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 
ปล่อยฉันลงไป
คุณยายแกรนนี่โดนเขมือบแล้วเห็นไหมน่า
ช่วยด้ว ย
อ่ะ
ไม่แกนี่โดนกินไปแล้ว
ไม่งะครับ
ช่วยด้วยไม่
เน่
นี่เอาฉันลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันลุกไม่ขึ้นเข้าใจไหมฮะ เร็ว
นี่
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
มันจะมาเขมือบเราไปแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็วไปนี่เร็วไป
ว้า มันไปได้แค่นี้อ่ะเออ
นี่มันตัวอะไรเนี่ยไป
มันไล่มาแล้วโว้มันมันมาแล้ว
นั่นมันหนอนสะพานหนอนสะพานหัวฮักกี้เองไป
นี่เจ้าหมี
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันว่านะ
อะไร
วิ่งมันจะไวกว่าไหมเนี่ยฮะ
แกก็เข็นเร็วๆดีฉันขี้เกียจวิ่งเร็ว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 เข็นให้มันดีๆไม่ได้เลยไงฮะเร็วเร็วเร็วกดโทโบ้ดิโทโบกดโทโบ
เออ อะไรเนี่ยเจ้าหมีจอมขี้เกียจมากเลยอ่ะ โอ ทุกคนช่วยด้วย Huggy มันมาแล้วว่ะ
เร็วกดโทโบ เร็วมันจะกินเราแล้วเข้าใจไหม
เบนดี้ช่วยด้วยเบนดี้อ่ะ
ด้วยด้วยไม่ ไม่แม่ดีด้วยด้วยประตูมิติเร็วเร็วเร็วเรารีบเข้าไปประตูมิติเร็ว
อ่ะประตูมิตินี่ดา
เร็วเร็ว
มันอยู่ข้างหลังอ่ะไปแล้วว้าว
เร็วว่ะ
งา ก็เออเจอ เอ๊ะ นี่เบนดี้พาวามาที่ไหนเนี่ยฮะนี่มัน challenge นี่นาเออ
นี่มันเรือวันพีซปะเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเรือเหรอเนี่ยเออเออเอ้ยดูฝั่งนู้นสินู่นน่ะ
ไอ้นั่นมัน Huggy Huggy มันมาได้ยังไงฮะเราหนีมันมาไม่ใช่ยังไงเราหนีพ้นแล้วนี่ Huggy อ่ะ
ไม่ได้แล้วครั้งนี้เราต้องต่อกรกับ Huggy เราต้องชนะให้ได้นี่มันฮักกี้ร่างพิเศษชัดๆเลย
ไม่เอาฉันไม่อยากต่อกร ฉันไม่เก่งภาษาไทยฉันไม่อยากต่อกร
อะไรเล่าฉันไม่ได้ต่อกรอย่างนั้นสักหน่อยอ่ะฉันหมายถึงว่า
แต่แกเป็นวิศวกรฮะมาต่อกรเนี่ยฉันไม่ได้เป็นช่างนะบอกไว้ก่อนเลยต่อคงต่อกรอะไร
นั่นมันกรประตูต่างหากเล่าเบนดี้ช่วยฉันด้วยสิดูเจ้าหมีมันเล่นมุกสิฮะ นั่นไงเจ้า Huggy เออมันมาแล้วนั่นนะ
อ่า อ่า ฮักกี้อยู่ตรงนู้น
นี่พวกเรา
ฮักกี้
ฉันเตรียมอาวุธให้พวกแกแล้วง่า
ฮักกี้ ไหน
นี่นี่คือโดรนอาวุธที่มาปราบเจ้า Huggy นั่นเองฮ่าฮ่า
อันนี้คืออะไรนี่คือโดนเหรอนี่แกมันจะถ้าโดนแล้วมันจะขาดไหมอ่ะนั่นน่ะเนี่ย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 ใบพัดเนี่ย
ใช่ใช่ เจ้าหมีอย่าไปโดนมันนะฮะ
อ่าโดนโดนอ่าโดนโดนโดนแล้วอ่ะดูดิโดน
นี่ เดี๋ยวจะกลายเป็นเยลลี่ปั่นนะเจ้าหมีง่า
โดน ไอ้โดนโดนโดนตัวโดนอ่า
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ของฉันนี่โดนของฉันอ่ะ
โดน โดน อะไร นี่ของแกเหรอทำไมของแกมันเป็นอย่างนั้นอ่ะนี่ดูของฉันก่อนสินี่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 
ปุ๊บ ใช่ นี่ฉันลอยมาแล้วขับโดรนแล้วพวกเรา
อ่า ฉันก็ลอยเหมือนกันดูที่บึนบึนบึนเป็นยังไง
ว้าวสุดยอดมากเลย
Oh my God.
นี่ดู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 
นี่เจ้าหมีแกต้องควบคุมดีๆนะอย่าพังเรือของพวกเรามา
อ่า ไหนเราไม่พังเรือก็ได้นะแต่เราจะพังนายให้ดูนะดูนี่ไง
อ้อย อย่ายิงมาฝั่งนี้สิยิง Huggy สิเจ้าหมีเอ้า
นี่ไง นี่ไงปิวไปเลยชมน้ำหน้านี่นี่ฮ่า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  ฮ่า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 
แน่
มีอะไรอ้า ช่วยด้วยอ้าอ้าเรือพังแล้วแกจะบ้าเลยไงเรือพังหมดเลยไปพวกแกคนเดียวเข้าใจไหม
นี่ พอแกแหละยิงโดนของฉันเนี่ย
ดู ฮักกี้บุกมาแล้วฮักกี้บุกมาแล้วไอ้
ว้า Huggy พังเรือไม
ฮักกี้ถล่มเรือไปเอาไป่
่ ไม
กำจัดมันแล้ว
เดี๋ยวเรือจะจมแล้วเจ้าหมีเรือจะจมแล้วอ่ะ
ช่วยด้วยเรือจะจมแล้วไม่เราต้องไปขี่ขาเราต้องไปขี่หัวขบวนเราต้องไปขี่
งา เอาเดี๋ยว เรือ
เรือชาตันเรือจะตอนจะไปโดนเราต้องไปขี่ขาขบวนเร็วเร็วเราต้องมาตรงนี้เดี๋ยวเรือจะจมเรือมันจะขาดไปสองคนแล้วเข้าใจไหมเราต้องมาตรงนี้เร็ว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 ไม่ได้ไม่ได้นี่
ไปแล้วไปแล้ว นี่นี่มันไททานิกเหรอเนี่ยไม
อ่ะ
่
ไม่ใช่ไททานิกหน่อยอ่ะช่วยด้วยเราต้องหาทางออกจากที่นี่สิเร็วเร็วเราต้องไปที่ขาขบวนเรือมันจะจมแล้วเข้าใจไหมเร็ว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 
ไปสิ ข้างบนขึ้นมาข้างบนแล้ว ขึ้นมาข้างบนเร็ว
เร็วเร็วเร็วอ่า
ไม่ทำไมเรือเหลือแค่นี้เนี่ยแล้วมันลอยออกมาเด็ดูดิ
อ่า อ่า อ่า
นี่เจ้าหมี
อะไรช่วยด้วยเรือจะจมฉันจะจมน้ำตายอยู่แล้วฉันอยู่ใต้ท้องเรือ
แป๊บนึงนะ ฉันดำน้ำไปดู Huggy แป๊บ
One eternity later.
Huggy จมน้ำพวกเรา
เอ้ยฮักกี้จมน้ำอาจารย์ต่อตอปิโด
นี่ Huggy อยู่ในน้ำ
ต่อตอปิโดเร็วมาอยู่ตรงนี้เร็วเร็ว
เด้
เร็ว
ไม่ใช่ไททานิกนะเจ้าหมีอะไรเนี่ย
เร็ว เร็วนี่มันแพ้ของฉันนะเจ้าเป็นนี่แกอย่าแย่งของฉันแกอย่าแย่งฉันดิพวกแกออกไปหมดเลยนี่มันของฉัน
นี่มันแพของฉัน อันนี้ของฉัน
ไม่เอาของฉันนะมันมันรับมันมันได้แค่คนเดียวแกพวกแกต้องลงไปของฉั ฉันฉันบอกไว้ก่อน
อะไรอ่ะเจ้าหมี
อ่ะเฮ้ยพวกแกก็เกาะกันดิเกาะเกาะเข้าใจไหมฉันอยู่ข้างบนแล้วพวกแกก็เกาะกัน
ไม่ต้องใครเกาะทั้งนั้นแหละนี่แหละนี่แหละทำร้ายทำร้าย
เฮ้ย เดี๋ยวพังทำไมไม่ได้นะ
เรียบร้อย
เราไม่มีแพ้กันแล้วเราไม่มีแพ้แล้วเราจะอยู่กันยังไงอะ
เน่
ที่นี่
พวกแก
ฮะ
ตลกละเรือก็มีไม่อยู่มาอยู่บนแพเนี่ยนะ
นี่ฉันไปอยู่อันนี้ก็ได้ขอนไม้เทียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
อันนิดเดียวแกยังอยู่ได้เหรอเนี่ยเจ้าหมี
ช่วยด้วยฉันจะจะจมลงไปแล้ว
ฮักกี้ ข้างล่างไม่ Huggy จะเขมือบ
อากี้จะข้ามเมืองพวกเรามา
วาบ ไม
ช่วยด้ว่
Huggy
ย Huggy Huggy ข้ามเมือง
ไม่ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
แดะ
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ
อันว่านะเรามาแว้นกันใต้น้ำดีกว่านี่ Huggy
ก็เดี๋ยวฉันอยู่ใต้น้ำอยู่เนี่ย Huggy มันจะเขมือบแกอยู่ข้างหลังนะ
A few moments later.
มาเลย นี่ไง
โว้เจ้าหมี
แลมโบกิน มา
กินนี่
แลมโบกินี่
ว้าว
ว้า
กระเด็นไปแล้วแลมโบใครอ่ะ
ย แล
ว้า
แลแลมโบใครอ่ะไอ
อุ้ยฉันยังวิ่งได้อยู่
ทำไมแลมโบขับใต้น้ำไม่ได้อ่ะ
โอ้
ไอ้มา
นี่เจ้าหมีมันอยู่ใต้น้ำมันจะขับได้ยังไงเล่า
ไอ้ไม่ได้นะแลมโบนี่เป็นแลมโบของเจมส์บอนด์นะบอกไว้ก่อนเลยไอ้
ไม่
ลอยไปแล้วแลมโบลอยไปนู่น่แล้วมา
โอ้ไม
แลมโบหมุนติ้วแลมโบเบเบดเจ้าต่อไปแลมโบเบเบดเห็นเปล่า
อะไรเนี่ย ลัมโบเบเบดอะไรล่ะ
แลมโบลูกสี เนี่ยหมุนติ้วเลยเบเบด
เจ้าหมี
มังกรฟ้านี่นี่เต่าขนอง เต่าขนองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเต่าขนองมันสีอะไรนะ สีสีเขียวเปล่าสีเขียวสีน้ำเงินจำไม่ได้
ไหนแกบอกว่า
เต่าขนอง
ไหนแกบอกว่าเสกอะไรไม่ได้ไงนี่เสกได้ไงเนี่ยเออ
เต่าขนอง เต่าขนองอีกแกแกต้องมาเจอเต่าขนองของฉัน เต่าขนองเออนี่เนี่ยเต่าขนอง
ว้าวบ้านลูกโป่งน่าอยู่จังเลยเจ้าหมีฉันขอไปอยู่ด้วยสิ
อ่ะ
เออ
นี่ไม่ได้ฉันบอกไว้ก่อนว่าฉันซื้อลิขสิทธิ์แล้ว
อะอะไรอ่ะแต่ว่าฉันฉันเป็นคนช่วยสร้างลูกโป่งนะเจ้าหมีเออ
แกเป็นคนเป่าลูกโป่งหรือยังไงฮะฉันบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยฉันเป็นคนเป่าคนเดียวไม่ใช่ฝีมือแกซะหน่อยตัวแกแกผอมอะลงไม่มีหรอกบอกไว้ก่อนเลย
นี่ฉันว่านะแกน่าจะไปเป็นลูกโป่งมากกว่า
แกสิลูกโป่งนี่แกจะมาว่าฉันอย่างนี้ไม่ได้นะจะมาบูลลี่ฉันไม่ได้นะแกรู้ไหมเนี่ยกว่าฉันจะเป่าลูกโป่งได้ขนาดเนี้ยมันต้องใช้พลังงานเยอะขนาดไหน
เออ โอ้ยฉันไม่ได้ว่าแก
ดู ดู
แต่ว่าแกให้ฉันไปอยู่ด้วยไม่ได้หรอเจ้าหมีเนอะ
ไม่ได้แกแกต้องเป็นคนคอยปล่อยจรวดเข้าใจไหม
ฮะปล่อยจรวดอะไรเรา นี่แกจะเล่นบ้านลอยฟ้าเหรอเออ
ใช่ใช่ใช่มันลอยฟ้าได้บอกไว้ก่อนเลยแกต้องเป็นคนวางหมุดเนี่ยเอาหมุดออกเข้าใจไหม
แล้วแกจะบินหนีใครเนี่ยฮะเออ
นู่นไงข้างหลังแกเห็นปะล่ะ สิงหาสับเนี่ย
อ๋อแต่แต่แต่ด้านมัน ไหนขอดูชัดๆหน่อยนี่มันแกรนดี้นี่นาที่โดนเขมือบไปอ่ะทำไมกลายร่างเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเจ้าหม
ไม่ใช่ยังไงล่ะ ก็มาทำแบบแกนี่เอาหนังหน้าแกนี่ออกมาเนี่ยทำเป็นสิงหาสับเลยเห็นไหมเนี่ยดูเข้าใจไหม Leatherface อะแกรู้จัก
ี เออ
Leatherface ไหมฮะไอ้หนังหน้ามนุษย์อะ
อ่ะแต่แต่งั้นงั้นเราต้องรีบหนีแล้วล่ะ
แต่นี่หนังหน้าผี
ดักหน้าผี
อันนี้ไม่ใช่หนังหน้ามนุษย์ หนังหน้าผี
โอ้ไม
อ่าเราต้องหนีหนังห่น้าผีได้แล้วไอ้หนังหน้าผีแกนี่
ทำไงอะเจ้าหมีต้องทำไงอะ
แกต้องปล่อยไอ้นี่ซะเออปล่อยใช่ใช่ใช่มันจะลอยขึ้นไปเองอ้า
นี่เหรอ ปล่อยเหรอ ไปแล้ วไปแล้
บ้านบ้านลอยได้
วบ้านลอยไดี
อ บ้านล้อยได้
ไปแล้ว
อ้าบ้านลอยได้ด้วย
ว้า ว
อ้า
บ้านลอยแล้วเย้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บ้านลอยได้ว้ายช่วยด้วย
ว้ายอ่ะ
แอะ ไม่เป็นไร รอดตายได้
เดี๋ยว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 เจ้าหมี
รอดตายได้ด้วยอะไร
เออบ้านมันลอยไปแล้วแล้ว
เป็นนี่ก็ลอยตกลงมาด้วย
บ้านมันไปนู่นแล้วแล้วเออ
Leatherface มาแล้ว
เรา
ไม่หนังหน้าผีหนังหน้าผี
ทำไงเนี่ยมา แกดี้
แกนี่หนังหน้าผีหนังหน้าผีแก้นี่ไม่ช่วยด้วยฉันจะโดนกินแล้วไม่
แกดี้มันมาแล ว ยิงมัน
ไม่
ยิงมันแล้วว้าแกดี่
ไม ช่วย้ด้วย
โด
ไม่โดนโดนแกนี่กินไม่
ว้า ว้ายโดนกินอ้าวทะลุมาแล้ว
อ้าวเอาแกนี่หลุดมา
แกดี้มันคลายออกมาแล้ว
แกนี่ใครออกมา
เฮ้ย ฉันเจอร่างที่แท้จริงแกดี้อยู่ข้างใน
แกนี่อยู่ข้างในเราต้องไปช่วยแกนี่ตีแกนี่ก่อนเลย
แกดี้ แกดี้นี่นี่แหละตีกันตีมันตีมันเร็วตีมันเร็วตีมันเร็ว
นี่มันไส้ นี่มันตีแกนี่นี่แน่นี่แน่ มึงแพ้แกนี่แล้วนี่แน่
แกดี้มันหนีไปแล้วว้ารอด้วยส
นี่แน่ แกนี่หนีไปแล้วนี่แน่
ิ
นี่นี่นี่ฉันรู้แล้วต้องเอาอะไรมาสู้กับมันนี่
โอ้นี่มันรถดีดาขอขึ้นด้วยสิ
เร็ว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 รีบขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ไปเลยประจันบานชนกับมันเลยเอ
นี่แน่ มา มาแกนี่มาปะทะกันดีก้ว่ามา
อไปแล วปะทะกันแล้วเว้ย
มาเลยนี่แน่ว้า
หมอบโอ้โหไม่เป็นไรนะครับตอนนี้
แกนี่หลบรีบรีบรีบก่อนว้า
โอ้มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาขย่มรถ
แกนี่แกนี่ขยมรถมา
โด
ยแกนี่ขยมรถเร็วว้ายแกนี่แกนี่ขยม
โอ้ แกนี่แกจะขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยฮะ นี่มันรถบัสของฉันนะ
เฮ้ยแกนี่ทับรถไม่เอาแกนี่ทับรถว้า
แกนี่
ย ว้าย
มาแล้ว
ดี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 
รถปะทะกับแกรนนี่นะครับบ
ว้า ยูแกนี่
ดวับ ฉันว่าเราเอาเจ้าแกรนนี่ตัวนี้เนี่ยไปปะทะกับ Huggy มะ
ได้เลยเอาแกนี่ตัวนี้ไปปะทะกับ Huggy กัน
เอาละครับตอนนี้คือศึกระหว่างแกรนนี่กับ Huggy นะครับโอ้โหมีรถเป็นของตัวเองด้วยดูสิโอ้โหแต่ละคนเอาแล้วเจ้าหมีเราแกเป็นใครเนี่ย
มันก็เป็นหมีไง
เป็นกรรมการเหรอเจ้าหมี
ใช่เป็นกรรมการ
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมกันเลยบวกกันเลยตีกันเลยไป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 
เอาบวกกันเลยไปเลยลงมาแล้วโอ้ยว้า
เร็ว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 
ตูมเอาหายไปไหนกันหมดอ่ะระเบิดกันหมดเลยเหรอเจ้าหมีแกอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่นี่
เต็มหน้าจอเลย